แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าผ่านไปสําหรับไมล่า8ปีก็คือรุนมากว่าเราจะได้กลับมาภาคอีกไหมก็คือดีใจมากเลยค่ะที่ได้โอกาสมาภาคหัวหน้าอีกครั้งค่ะไปหลายปีเป็นยังไงบ้างคนรับรอในการกลับมาเป็นหัวหน้าอีกครั้ง่ค่ะก็หลายปีก็คือก็ไปอยู่อเมริกาทํางานที่นู่นก็คือไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเราจะได้กลับมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีภาค2แล้วก็พอได้ยินว่ามีภาค2ก็แบบรุ้น ว่าเฮ้ยเขาจะใช้คนเดิมเปล่าเขาจะเรียกเราเปล่าเลยแบบนี้ค่ะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ที่ได้กลับมาเห็นว่าได้ดูหนังกัตเรือนด,ด้วยใช่ค่ะสนุกมากใชไงบ้างคะสนุกมากค่ะคือคือพูดตรงตรงเลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่แบบดีที่สุดมันที่ที่สุดเสมอแบบคือเรื่องมัวหน้าสองภาคสองคือดีจริงๆค่ะมันจริงๆคือผจญภัยอันตรายแล้วก็ คือมีความพัฒนาของตัวละครด้วยค่ะพะเขาก็โตขึ้น3ปีอะไรเนี้ย<ม>ก็รู้สึกว่าเราก็อินไปกับเขาแล้วก็สนุกจริงๆค่ะภาพสวยมากค่ะ<ม>ต้องต้องไปดูในโรงต่เลยมันทำได้กันภาพันยากขึ้นเหมือนกับละครก็รู้สึกว่าคงจริงๆเราก็ไม่ยากนะไม่ยากขึ้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้วก็เราก็โตขึ้นเยอะไปกว่าเขาอีกค่ะก็รู้สึกว่าคือเหมือนเราโตมาด้วยกันเลยค่ะแล้วก็เราก็มาพากแบบ ก็รู้สึกว่าเสียงเราก็แบบเปลี่ยนนิดนึงเขาเสียงเขาก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะเราก็โตขึ้นเป็นคู่ใช่ค่ะใช่โตไได้กันกับเขาเลยแบบนั้นเลยนะเคนยยังจดจำเราในฐานะนเดือนเหมือนกันใช่ค่ะรู้สึกว่าแฟนๆคนไทยก็จะจำไปร์บยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นวัวหน้าหรือว่าเด็กกว่านั้นก็ตามก็รู้สึกว่ากลับมาทีนี้ก็แบบดีใจที่แบบได้แบบอินโทรตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเนี้ยค่ะก็ดีใจค่ะเรื่องนี้เขาเรียก เราได้เจอแล้วทุกปอยอยู่ที่ไหนว่ามันจะแบบมันต้องแบบว่าจะตาดูอะไรตองไหนยังไงบ้างคะก็นอกจากภาพที่แบบ แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นแบบโมวาน่าผจญภัยเดี่ยวแบบเน็ตๆน็กับเมาอีกบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้จะมีลูกเรือเพิ่มขึ้นอีก3าคนพวน้องพัวกับเฮเฮก็มาลงเรือด้วยเมาอีก็กลับมาก็รู้สึกว่าจะมีแบบของเพื่อนแล้วก็จะสนุกแล้วก็มันกว่าเดิมเพราะว่าไม่ได้คุยกับตัวเองค่ะคุยกับคนมีคนไม่ได้คุยกับไก่อย่างเดียวแล้วคุยกับคนด้วยค่ะก็สนุกขึ้นเยอะค่ะแล้วก็มีเพลงด้วยเนาะใช่ค่ะแล้วก็เพลง ก็เป็นเพลงที่บีออนไกลโฟนใช่ไหมคะคือเมล่าฟังรอบแรกคือติดหูเลยคะ่ะคือรู้สึกว่าเพราะมากแล้วก็เพลงอื่นๆในเรื่องที่เรายังไม่ได้ฟังเหมือนกันก็เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ไพเราะแล้วก็มันจริงๆคะ่ะคือฟินคะ่ะปังคะ่ะได้าได้ค่ะก็ อยากชวนแฟนๆฟนดิสนีย์แล้วแฟนๆฟนทุกคนนะคะแฟนหนังแฟนทุกคนเลยค่ะพาเพื่อนมาพาครอบครัวมามาดูโมアนสองกันนะคะในโรงภาพยนตร์วันที่4ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็มีรอบเร็วกว่านั้นนะคะ28สิพฤศจิกายนนะคะเริ่มต้นที่รอบบ่ายสองนะคะก็มาดูกันเยอะๆนะคะแล้วก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนจะชอบจริงๆค่ะไม่ล่าหลักเรื่องนี้มากมาค่ะค่ะอาจจะเป็นเว่า,า,อาตอนนี้กลับมาถ่าย่ประเทศไทยจะยังไงบ้าง ตอนนี้แค่กลับมาภาคโดยเฉพาะเลยค่ะคือบินกลับมาคือแค่ภาพมัวหน้าเน้นๆเลยค่ะแล้วก็เสร็จงานนี้แล้วกลับค่ะกลับอเมริกาแล้วก็ไปทํางานต่อที่นู่นค่ะตอนนั้นตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งมีงานไปก็เดี๋ยวเมื่อไหรเมื่อไหรมีข่าวมาเดี๋ยวมาแชร์กับพี่ๆคนไทยพี่พี่นอนใกล้ๆนี้ไหมที่กำลังจะไ้ตั้มกันในไมได้ก็ก็คงไม่นานนี้ค่ะอ่ะชีสวยก่อนชีสวยก่อนเบาๆเบาๆเบาๆค่ะ นอกจากที่แบบการทงาน,นต่างๆค่ะงานต่างๆในประเทศไทยตอนนี้ก็มีมัวหน้าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้างานอื่นก็มีเมล่ามีงานเพลงส่วนตัวแล้วก็มีหนัง Netflix ที่ออกมาแล้วปี2021ก็ไปดูได้ชื่อเรื่อง Key to t h a t เมล่าก็อ,อยู่ในหนัง Netflix เรื่องนั้นที่อเมริกาแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาอีกเรื่อยๆค่ตามเมล่ด้วยะ ก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะติดตามเมล่าด้วยนะคะสามารถถามเมล่าได้บนอินเทอร์เน็ตนะคะเมล่ามลอยนะคะอินสตาแกรมอะไรก็ตามคือเมล่าก็อยู่บนเน็ตแหละค่ะก็ทักมาก็ได้นะคะ <laughs> คอมเมนต์มาเดี๋ยวตอบกลับค่ะเบื่อะค่ะอยู่บ้านค่ะ <laughs> คนเดียวค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากะคะ <laughs> ่ะอ๋ออินเสิร์ตใช่ไหมคะให้ทำไงดีคะ <laughs> แต่เดี๋ยวนอกก็ได้ครับ